สบายดีพี่น้องสวัสดีเอฟซีสุขสนะุขนเนาะมือไม่อยู่พี่น้องเลยหลังจากนอนห้องมอหล้ยสองคืนตอนนี้บรรยากาศตอนเที่ยงพี่น้องตอนเช้าวันน้อยบริเลไทยเนาะตอนไปซื้อเนื้กินเนื้อยากสีมาอัปเดตอาการเอือย่ยพี่น้องหลังจากเข้าห้องมอหลยสองบัดสองคืนเนาะ บาอาการดีขึ้นนะบ,บอเสียด้กลับบาดมือไระนะพี่น้องตอนนี้ว่านายกําลังสิไปซือ้อแนวกินเบื่อเราบอกินเขาพี่นอ้องเอ้ยแนวกินบาน่านายไปซือ้อมึงสาวนี่ซื้อต้มเขา่าต้มเข่าไปกะกินน้อยเดียวกินสีหาบวงเลยกะเศร้าพี่น้องก็เลยมิแตมันเดือดกะมิแตถอ,อกถิมนะจะเสียดายเขา เรากินขา่าวบ่อแสเนาะกินขา่าวบ่อไหลแล้วก็เจ็บกระ,ะเพาะแน่เดี๋ยวสิไปซื้อพวกพัดพัดทักเนาะถ้าว่าเราอยากพัดทักลองมึงแล้วก็ซื้อเขาจ้ามา้ยนะเขาหุงเนาะจึงออกไปซื้ออยู่ไกลกับบ่อไหลพี่น้องบ่บาาบอไหลเอามอไซค์มานะแบบเทาไปซื้อแนวกินอยู่หาดน,นอกๆ อยู home, times, hmm? nah, ่แถ่ไกๆกับบ่อไหลเนาะไปซื้อของกับบ่อไหลก็เลยซื้อเลยแต่อยู่เน่ห้องมอมันก็น่ากินมันกับปลาันได้เนี่ยนะอยู่ห้องมอเนาะพี่น้อเแต่พวกข้าวต้มพวกขับเปียกพวกเพอเอะไรเพื่อก็กินบาไหลยวสิไปอัปเดตให้พี่นเนาะบังว่าอาการเป็นยังไงให้แน่แล้วบอ แล้วตอนนี้ไปหาหล่อซื้อกับเขาก่อนพี่น้องนะไปยากาศอยู่ห้องนอนะสาวนี่กะทันม่เพิ่งกะมาก,กวาดเตื้อเอาเด็กไปกวดนะาดเนาะจ่ายคายาคายยังเดีย่ยยาวิะไปทมจะคลองหานเพิ่นวามิน พอกพัดผักอยู่บ่างเนาะเบื่อแล้ววะอยากกินผัดผักทานบัดเป็นบรรยากาศยองมอเนอ่ะงามๆมีภูเขานะเนาะตอนนี้ว่าน้อยมากแต่ถือคลองเลยเนาะได้ถามหันขาเพิ่นบ่มีพี่น้องเพราะผัดผักเพราะผัดขนาดนี่เรื่อเป็นญาครันะ ันก็เจ็บท้องนี่นะใหญยก็ะดิกระเพาะเนื่องจากบอได้กินเขา่ากินยังกะระเบลกระเพาะึ้นพี่นะ้องเลยไปซื้ออันนี้ซะกเขาานะ่าจ่าเนาะซื้อเข่าจ่าแล้วก็กับต่อมจืดจ้า <c oughs> มันไม่มีแต่แนี่ยันนี้ซักซื้ออีกคั้งพี่นะ้องแต่การทั้ก็มีแต่พวกแกงน้ำมันเนี่ยเป็ดแต่นนะ ออกไปซื้ออยู่นออกกับอะไรทานแถวหนอกกับคือกันเบิร์ตพี่น้องเขาจะกสุดท้ายแต่พวกปีขพวกอันนี้แหละพวกต่มเข้มประมาณนี้โู้โหพวกอะไรเป็นอยากยังชื้ออะไรยังมากกับพวกกินเพราะว่าอยากกินตำแตงไปซื้อตำแตงเขามาบอห้ใส่มะพร้า เวายใส่ประแดดอันนั้นอันนี้ก็คือสีแสบคือเก่าเนี่พี่น้องถ้าบ๊ทใส่พอเจ็บก็พอเนีเจ้าสิมาอัปเดตอาการมราเป็นแนวอะไรเนา่ยเรากินสิมาพี่น้องมาดีเบ้อ

ไลยเนี่ยตอกตอก่าได้ไหนนะตัวมี่เห็มจืึงน่าจะกินเลยจะาแสแห่จินแน่จิจืดอเนี่ยมันยังอันสบายเท่า ปินไก,ก่กระเดือ,อูดียกว่าหน่อยกินที่แต่น้อยที่แต่น้อยกินไก่ซื้อมา,ตามอแต่ไม่ซื้อเก็บมาทำอิฐซื้อได้รายยาพวกงมาไม่มันกล้วยงไปซือ้อกุ้งสามวายยาข้าวจีก็มีแต่ขาวจีแบบนี้ก็ได้ซือ้อแบบนี้ใ้พี่น้องมา ทแทนเดียวโนดหนี่ยมันหัวเห็นเจ๊แกก็เขาือเนี่ยตัวนี้แหล่ย <c ười> ือถือคนไปซื้อเงินคนกินเนาะ ดูเือปากเหมือนทำยินสึ่ติ่งนกหมาจิมสามติ่งนกไปเลเดีนอบเพ่งแผ กินสอสซ้ําครับ บรรยากาศตอนแรกพี่น้องมาซื้อกับข้าวเหมือนเดิมนี่อันนี้ว่านน้ยสื้อข้าวเหนียวหาผัดนะกับผัดเป็นแครอทแล้วก็ผัดผัดกะเพราเนาะโมเมนต์กะเพราหรอกผัดผักนี่แหละอ่านะที่แรกว่าสื้ออ่าต้มจืดคือเกา่าเบิร์ตก่อนพี่น้องต้มจืดไป เสื่อมมาไว้ซะตอนนี้อาบน,น้นายัางแลแเลยพี่น,อน้องเงียบเงาจริงๆตรตัดก็ไม่มี <c oughs> <c oughs> พี่น้องอ,อาหารแรกวานี่ <c oughs> พัดพัดกับอันนั้น <c oughs> ต้มจืดต่เพน กับประเภทออกบ้านีมุนี่แหละทีมวกเนาะเขา่ต้องกินทีละหน่อยมานี่แล้วเอยเพมันกินได้แน่เนาะพระมานตะกี้เพิ่นซื้ออไที่นีกินซื้อเตนแนปปีบงเต็มมือซื้อก่อน พีก่กามันจะแสบเยอนแถมมันหึงเลยเนี่ยเต็มไปหมสื่นนอดอีกพีน้องขึ้นนอนอยู่พังเบิงมืออื่นทาะ่ะเหื่เป็นแข้งแห้งนะบบกไข่แน่ขึ้นกเ็เสพอะไรกับนาจะตอนแรกให้แอดอนเอารดดมาเอาท่านกินเขาไรกินนามใดมันก็ไขไว่ยู่ร้องไข่มัน หลดเลยเนาะบ่มีไข่เลยยังแต่เขาเมื่อยเขาไปตกินเขากินหนากับปวนกระเพาะเนี่ยจักหน่อยกระเพาะนั่นไม่ใช่ส่วนไหนกินเขาไปพี่น้อนไงเพาะกันคลิปหนาเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิจะเพียงสนีทเนาะฝากเป็นกำลังใจเนี่ยเด้อเพาะกันคลิปหนา 衣 <Bye. S 2>